สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมนะครับสู่รายการทำชีวิตนี้ให้มีสุขคิดบวกบวกโดยดร.จิตรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับวันจันทร์ที่ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2556 นะครับรายการนี้แน่นอนครับว่า 1 ชั่วโมงต่อจากนี้ไปนะครับคุณผู้ชมจะได้มีความสุขในการใช้ชีวิตคิดแบบบวกบวกอย่างไรให้ชีวิตของเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นครับและสำหรับ 2 ช่องทางสำหรับการติดต่อเช่นเคยครับโทรศัพท์เข้ามาได้ครับที่หมายเลข 02 934 9258-9 นะครับ 02 934 9258-9 หรือจะฝากข้อความมาทางหน้าจอนะครับที่ SMS ของเราครับหมายเลข 4123456 นะครับ 4123456 ครับท่ามกลางภาวะแบบนี้นะครับหลายๆคนบอกว่าเข้ามาเดือนมีนาแล้วเดือนที่ 3 ของปีแล้วหลายๆคนยังรู้สึกว่าเรายังไม่ได้เริ่มอะไรเลยเรายังรู้สึกแบบทำไมกำลังใจเรายังไม่มานะหรือกำลังใจเราหายไปไหนนะฮะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อนี้ครับว่าเราสามารถสร้างกำลังใจสร้างพลังใจได้ด้วยวิธีใดบ้างหรือเรามีอยู่แล้วเราจะรักษาสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับแน่นอนครับว่ากูรูประจำรายการของเราอยู่กับผมแล้วอาจารย์ดร.จิตรา ดุษฎีเมธาครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้เริ่มต้นรายการนี้พูดดีมากๆเลย
ฮะ โอ้โห
พูดคล่องพูดชัด
เป็นกำลังใจ
<laughs> เห็นไหม
เป็นกำลังใจใช่ไหมอาจารย์
นะคะ
จริงๆแล้วหลายๆคนเขารู้สึกว่ามันเนี่ยอาจารย์หลายคนบอกว่าเริ่มต้นจะทำอะไรก็จะกลางจะครึ่งปีและเข้าสู่เดือนที่3และเนี่ย กำลังใจยังไม่มาเลยหรือบางคนเริ่มทำแต่
อืม
กำลังใจหายไปกำลังจะทำแต่ก็ไม่สำเร็จตรงนี้ฮะอาจารย์เราจะสร้างกำลังใจหรือจะขับเคลื่อนกำลังใจของเราได้อย่างไรได้ด้วยตัวเราเองหรือว่าได้จากสิ่งรอบข้างบ้างฮะอาจารย์
อืม อืม เดี๋ยวต้องถามก่อนเนาะถ้านั่งคิดว่ากำลังใจยังไม่มาหรือจริงๆแล้วกำลังใจมันมีอยู่คือตัวของกำลังใจมันคงอยู่ของมันอยู่แล้วนะคะแต่เรากำลังถอดใจ
ฮะ ครับ อุ้ย
ออกไปหรือกำลังใจมันมีอยู่ของมันอยู่แล้ว
ฮะ
และเรา พยายามที่จะเพิ่มเข้ามา
อืมฮะ
หรือกำลังใจมีอยู่อยู่แล้วค่ะแต่เราเป็นคนที่จะลดทอนกำลังใจตัวเองออก
โอ้ย เป็นคำถามที่น่าคิดนะฮะแล้วก็ชวนตอบครับว่าหลายๆ
เออ
ครั้งหลายๆคนเป็นอย่างที่อาจารย์บอกครับว่ากำลังใจมันมีอยู่แล้วแล้วเราก็
ใช่ใช่
ถอนมันออกไป
ถูกไหมบางทีเราถึงใช้คำว่าถอดใจอ่ะ
ออกไป อ๋อ
เราบอกว่ามันแบบว่ามันแพ้ใจคือมันก็มีคำหลายๆคำเกี่ยวกับใจนะ
ครับ
ภาษาไทยนะคะ
ฮะ
บางทีเราก็แบบว่าล้มความตั้งใจของเราใช่ไหมหรือว่าเราอย่างที่บอกอะค่ะแค่ท้อใจ
ฮะ
ถอดใจแพ้ใจนะคะ
ถอนใจ
ถอนใจเสียใจคือเพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะพูดถึงตัวใจอะค่ะกำลังใจจริงๆอะเราอาจจะมีของมันเป็นต้นทุนอยู่แล้วล่ะ
ฮะ อืมฮะ
นะคะแต่ถ้าถามว่าต้นทุนตรงนี้เนี่ยมันสามารถจะหายไปหรือเปล่าก็บอกว่ามันอาจจะหายไปโดยที่เราลืมที่จะดูใจตัวเองหรือเปล่านะคะและบางทีเนี่ยมันหายไปเพราะว่าเราทำลาย
ครับ อืม
กำลังของเราเนี่ยด้วยตัวเราเองด้วยเช่นในด้านของการพูดเมื่อกี้ไง
โอ้ ครับ
ที่บอกว่าแค่บอกว่าเดือนมีนาแล้วเนาะ
อ่า
ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะยังหากำลังใจไม่ได้เลยเรายังคือแค่พูดเลยค่ะว่าเราจะต้องไปหาหรืออะไรเนี่ยเราก็รู้สึกแย่ละเพราะฉะนั้นถ้าถามบอกว่า
ครับ ฮะ อืม
ในหัวข้อนี้นะคุณผู้ชมที่เราจะพูดถึงกำลังใจหรือพลังใจอะค่ะเพราะว่าเราอยากที่จะคุยว่าจริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมเองรู้สึกได้ไหมว่า
ครับ
เรื่องของกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญและบางคนอาจจะไม่ทราบว่ามันสำคัญขนาดจะช่วยอะไรได้บ้างเลยนะ
โอ้ หลายๆคนครับอย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าสิ่งที่เรากำลังตามหากำลังใจนั้นอาจจะอยู่กับตัวเราไปแล้วก็ได้แล้วหลายๆคนอาจจะกำลังทำลายมันอยู่หรือพยายามที่จะลดทอนมันอยู่คำถามที่เกิดขึ้นคือวันนี้เราพยายามที่จะรักษามันไว้หรือยังใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ใช่ใช่ต้องบอกว่าเวลาเราเป็นคนที่มีกำลังใจอะค่ะหรือว่าเรารู้สึกดีคือบางทีแหล่งสร้างกำลังใจเนี่ยได้หลายอย่างเนาะสมมติบอกว่าเวลาคนเราท้อใจเวลาคนเราหมดแรง
ครับ ฮะ ครับ
เราสังเกตเราต้องการเติมใจใช่ไหมเลยมีเพลงเพลงหนึ่งเนาะบอกว่าเติมใจให้กันทันไหมคะ
ฮะ ไม่ทันอีกแล้วครับ
ไม่ทันเหรอคะอ๋อรู้สึกจะตกยุคไปนิดนึงนะคะ
ช่วงเพลงบอกอายุนะฮะตึ๊ดๆพศย้อนถอยไป
ค่ะ คือถ้าเกิดไม่ทันเลยเนี่ยเข้าใจว่าเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะคะ
<laughs>
เพราะว่ายังไงเพลงนี้เป็นเพลงร่วมสมัย
ไม่ทันเลยแต่ร้องเป็น
<laughs> นะ
ครับโอเคครับ
ก็ เพลงนี้ค่ะเป็นเพลงที่บอกว่าเติมใจให้กันนะคะในหนังเรื่อง
ฮะ
ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นพริกขี้หนูกับหมูแฮมด้วยใช่ไหม
โอ้ยทันแล้วครับ
นะคะ
แต่เด็กมากตอนนั้นเด็กมาก
ตอนนั้นตัวเองก็เด็กมากเหมือนกันเพลงนี้
อุ้ย
<laughs> เพลงนี้ค่ะก็ เรากำลังพูดถึงเนื้อเพลงว่าชื่อเพลงโทษทีว่าเป็นเรื่องของการเติมใจให้กันเพราะฉะนั้นเวลาเราที่เรารู้สึกว่าเราเหมือนเราจะขาดใจ
ฮะ
นะคะหรือว่า หลายเพลงเนี่ยที่บอกว่าเราจะขาดใจแล้วเราจะแย่แล้วเราต้องการกำลังใจขอเพียงเติมสักนิดหนึ่งก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวของกำลังใจค่ะถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่าอาจจะพูดเป็นภาษาพูดแต่ว่ากำลังใจเราหายไปไหนหรือเรารู้สึกว่าใจเราฝ่อไปหมดแล้วเนี่ยจริงๆนะมันจะมีวิธีการหนึ่งนะคะที่คนเรามักจะทำกันอยู่
ฮะ อืม ฮะ อืม ครับ
นะคะ จากผู้อื่นก็คือ
ฮะ
1 การให้กำลังใจซึ่งกันและกันคือเป็นในเรื่องของการสนับสนุนหรือว่าการชมส่งเสริมซึ่งกันและกัน
อื ม ฮะ
คือเราไม่รู้หรอกค่ะว่าวาจาที่เราพูดออกมาเนี่ยแต่ละคำเนี่ยนะคะให้กับคนคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
อาจจะลดทอนกำลังใจเขาก็ได้หรืออาจจะเพิ่มกำลังใจก็ได้ที่เราบอกว่าพูดไปเขาคงไม่รู้สึกหรอกคือต้องบอกเพราะช่วงนั้นที่คนคนหนึ่งก็เป็นไปได้ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยคำพูดเดียวกันอาจจะไม่รู้สึกเพราะคนคนนั้นนะตอนนี้เต็มอยู่อะ
อืม ครับ อืมปกติดีอยู่
ถ้ายังปกติดีอยู่นะคะถ้ายังเต็มอยู่เรายังไม่รู้สึกว่าเราต้องการมันเนี่ย
ครับ
คือพูดไปเราก็อาจจะเท่านั้นละค่ะ
อืมฮะ
ยังไม่รู้สึกอะไรมากเช่นถ้าสมมติว่าเราพูดถึงว่า สีผม โอเคนะทำผมได้ดีเนาะวันนี้คือถ้าเรารู้สึกว่า
ฮะ
มันไม่ได้ลดทอนอะไรไม่ได้เพิ่มอะไรแล้วก็ ครับฟังมาเท่านั้นเองแต่ถ้าสมมติเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า
ครับ อืม
ช่วงนี้เราขาดเวลาคนได้พูดจาหรือได้เติมอะไรซึ่งกันและกันนะคะเขาถึงบอกว่าเวลาพูดจาให้พูดจาดีต่อกัน
อืม
เพราะว่ายิ่งอีกฝ่ายหนึ่งกำลังแย่อยู่เนี่ยการเติมความรู้สึกดีๆเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเป็นส่วนเสริมให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ใจมันหดหู่อยู่แล้วเนี่ยให้กลับมาพองโตได้
ฮะ อ๋อฮะ
นะคะอันนี้คือในเรื่องของการพูดจาอันที่สองเลยก็คือในเรื่องของพลังแห่งการกอด
การกอดของเราสวมกอดนี่แหละฮะอาจารย์
พลังแห่งการสวมกอดเนี่ยแค่มองภาพนะคะเดี๋ยวตอนช่วงหลังเบรกเราอาจจะมีภาพมาให้ดูกัน
อ๋อ ครับ ครับผม
แค่มองภาพนะคะของการสวมกอดของคนสองคนเนี่ย
ฮะ
ทุกครั้งอ่ะคนบางคนเวลาไปงานแต่งงานโดยเฉพาะการงานแต่งงานของ
อืม
พวกคนที่เป็นคาทอลิกนับถือคาทอลิกนะคะหรืองานแต่งงานเวลาเราไปร่วมพิธีตอนช่วงเลี้ยงแล้วก็มีพิธีกรเนี่ยได้ถามสัมภาษณ์อะไรกันเนี่ยค่ะแล้วมีการหยอกเย้ากันแล้วก็จะมีแบบจังหวะที่ให้เจ้าบ่าวกอดเจ้าสาวเจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวอะไรก็ตามแต่เนี่ยค่ะ
ครับ อืม ช่วงสัมภาษณ์อ่าครับ อืม ครับ
แค่เราเห็นภาพเนี่ยรู้สึกยังไงกับภาพนั้นนะ
แล้วก็อมยิ้มฮะ
เนาะ
อมไม่อิจฉาครับอมยิ้ม
เอามีค่ะหลายคนก็เห็นแล้วก็แบบว่าอาจจะพูดขึ้นมาอุ้ยน่ารักจังโอ้ยดีจังเลยอ่ะหรือบางคนอาจจะเกิดอาการเหมือนกับแบบว่าซาบซึ้ง
<laughs> ครับ อืม
หรือบางคนแค่เห็นเนี่ยแล้วถ้ายิ่งใกล้ชิดบางคนก็น้ำตาไหลนะ
ซึ้งตาม
ซึ้งซึ้งซึ้งตามบางคนขนลุกเลยนี่คือคนที่มองนะ
อืม
แล้วบอกว่าขนาดคนที่มองเนี่ยภาพอะค่ะมันกลับมามันยังรู้สึกแบบเหมือนอิ่มใจอะ
ครับ
แล้วต้องนึกถึงว่าแล้วถ้าคนที่ได้รับพลังแห่งการกอดนี้ล่ะคะ
อืม
คือพลังแห่งการกอดเนี่ยมันจะเป็นพลังที่ดีมากๆเลยคือสำหรับคนที่ให้เองก็ได้ประโยชน์
ครับ
คนที่รับเองก็ได้ไปรับประโยชน์มหาศาลเลยนะคะมันคือการเติมกำลังใจกันจริงๆเนี่ย
อืม เนี่ยฮะก็อย่างที่ภาพมานะฮะ
นะคะ จะเห็นไหมคะว่า ขณะที่มือโอบกระชับกันเนี่ยนะคะ
ครับ
มันให้ความรู้สึกที่ดีอ่ะเราดูสายตาแววตาแล้วรอยยิ้มมันคือการเติมอะค่ะนะคะ
ครับ
ผู้ชายผู้หญิงมีความเป็นหญิงหยางนะคะหรือว่าอาจจะเป็นภาพนะคะต่อไปเลยก็ได้ค่ะ มันจะมีหลายอย่างมากนะคะบางทีเป็นภาพผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะหรือบางทีเนี่ยภาพเด็ก
ครับนี่เป็นภาพของเด็กนะฮะ
นะ ภาพเด็กเล็กนะคะเด็กเด็กกอดกันเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ดีคือเราจะรู้สึกว่าเป็นความรักอะ่ะ
ครับ
เช่นถ้าใครมีพี่น้องแล้วก็แม่เองเห็นพี่เนี่ยเข้าไปประคองน้องนะคะหรือพี่อุ้มน้องเนี่ย
อืม ฮะ
หรือน้องค่อยๆแบบว่าเข้ามากอดพี่กอดใครก็ตามกอดพ่อกอดแม่มันเป็นภาพที่ดีอะค่ะนะคะลองดูตามไปนะคะ เนี่ยภาพเปิดได้เลยนะคะ เห็นไหมคะการสวมกอดคือบางทีมันแทนถ้อยคำอะ
ฮะ
คือแค่มองภาพนี้รู้สึกบรรยายได้ไหมคะว่าใครให้ใคร
น่าจะเป็น ผู้ชายให้กำลังใจผู้หญิงไหมฮะ
ค่ะนะคะหรือบางทีก็คือทั้งตาสองคนเนี่ยอาจจะเศร้าทั้งคู่เลย
อาจจะต่างให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่นะฮะ
นะคะเหมือนกับบางทีมันก็ทุกข์ทั้งคู่อะนะคะผู้ชายตาเราดูในเรื่องของมันจะมีเรื่องของคิ้วเรื่องของอะไรที่ดูด้านข้างเนี่ยก็จะดูเหมือนกับได้ขมวดอยู่เนาะแล้วผู้หญิงก็ยังตาแบบว่าแดงๆอยู่เลย
ใน ครับ อืม ยังเศร้าๆอยู่นะครับ
นะคะขอบตาแต่การได้เข้ามากอบสวนกอบกันเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันคือมันเป็นการเติมเต็มอ่ะไม่ต้องใช้ภาษาอะไรค่ะแต่ให้สิ่งดีๆขึ้นมานะคะค่ะ หรือภาพต่อไปนะคะเวลาเรามองภาพเนี่ยค่ะเราจะเห็นเลยค่ะ คนที่ไม่ได้เจอกันนานนะคะภาพนี้มันเป็นแสดงถึงภาพของความคิดถึงได้แสดงถึงความรักความอบอุ่นได้การกอบสัมผัสเราเห็นไหมว่าดูกล้ามเนื้อมันเกร็งหรือไม่เกร็งอ่ะ
ครับ อืม สบายๆนะอาจารย์
มันดูกล้ามเนื้อสบายๆดูลักษณะของท่าทีที่ผ่อนคลายเห็นไหมว่าพลังการกอดเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังว่ามันจะช่วยอะไรได้เยอะมากอย่างไม่น่าเชื่อเราคิดว่าแค่กอดหรอหรือว่าลืมกอดหรอเนี่ยนะคะ
ครับ อืมฮะ
มันปรับเปลี่ยนแล้วมันช่วยสร้างอะไรให้จริงๆนะคะค่ะภาพต่อไปนะคะเราจะเห็นเลยเนาะแค่คนสองคนอย่างผู้ใหญ่อย่างเงี้ยถ้าเห็นคนสูงอายุนะหลายคนเห็นคนสูงอายุ
ครับ น่ารักครับ
นะแค่เกี่ยวก้อยกันจูงมือกัน
จูงมือกันโอบกันเดินไป
พลังการกอดการสัมผัสเด็กเองเนี่ยนะคะจะเห็นภาพที่สองนี่ก็เป็นการเติมเต็ม
ครับ
คือเมื่อไรก็ตามเด็กกับผู้ใหญ่อยู่ด้วยกันเนี่ยผู้ใหญ่ก็จะรู้สึกดีได้รับพลังชีวิตจากเด็กเด็กก็จะรู้สึกดีได้เหมือนกับว่าได้ความอบอุ่นได้พลังที่ผู้ใหญ่ถ่ายมันจะถ่ายเป็นความรู้สึกพลังที่ต่างกันผู้ใหญ่มันเหมือนกับให้ความอบอุ่นในขณะที่เด็กเนี่ยให้พลังชีวิตคือเหมือนกับเติมต้นทุนชีวิตให้ผู้ใหญ่เองหรือคนสูงอายุเองเนี่ยมีความรู้สึกดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม ความอบอุ่น ครับ อืม อืมครับ
เด็กซึ่งกันและกันก็จะส่งเป็นเรื่องของความร่าเริงเห็นไหมหรือแม้กระทั่งสุนัขเลย
อืม
ที่จะเป็นสัตว์
เพื่อนยากของเรานะฮะ
นะคะการกอดสัตว์การให้ความรู้สึกที่เราบอกว่ามีเมตตา มีความกรุณาหรือความใจดีต่อมาเนี่ย
ครับ
มันให้ได้ทั้งตัวสัตว์เองทั้งตัวเราเองด้วยเห็นไหมคะว่าการกอดเนี่ยภาษาของการกอดเมื่อไรก็ตามที่คนกอดกันแล้วเนี่ยมันจะเป็นภาพคืออย่างน้อยมันคลายอะทุกๆอย่างได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครบอกว่าอย่างที่ว่าเติมเราจะมีวิธีการเติมใจเราให้มากขึ้นได้ยังไงเนี่ย
อืม อืมฮะ ครับ
พลังการกอดเป็นพลังที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยที่จะใช้เป็นจุดเริ่มแรกในการเติมใจตัวเองเหมือนกัน
อืม ครับ
นะคะ
นะฮะนี่ก็มา 3คนครับ
เห็นไหมคะคือบางทีมันเหนือกว่าภาษาพูดเลยนะแค่เพิ่มแค่นี้ค่ะภาษากายที่เราเอามือประคองซึ่งกันและกันมันไม่ต้องพูดจาอะไรมากมายเหนือคำบรรยายจริงๆเราก็ได้ความรู้สึกที่ดีแหละนะคะการกอดด้วยความรู้สึกอบอุ่นได้ทุกๆอย่างเลยค่ะ
ฮะ ฮะ
นะคะ
นะครับซึ่งก็เป็นภาพที่เราได้แสดงเห็นนะครับว่าพลังของการกอดครับหรือการพูดคุยที่อาจารย์ได้นำมาฝากกันในช่วงต้นนี้นะครับนี่แหละครับคือต้นทุนของกำลังใจคือต้นทุนของพลังใจที่เราสามารถสร้างกันเองได้หรือเสริมสร้างซึ่งกันและกันได้นะครับเอาเป็นว่าช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อครับว่าแล้วเราจะสร้างพลังจากการกอดนี้ได้อย่างไรแล้วการพลังแห่งการกอดนี้จะเสริมสร้างกำลังใจเราได้จริงหรือไม่พักกันสักครู่ครับ